สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจพี่กัลนะคะ แล้วก็ YouTube พี่กัลนมแม่ค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากทักทาย กดไลค์ กดแชร์นิดนึงค่ะ สำหรับการไลฟ์ในครั้งนี้นะคะ ก็ได้รับการสนับสนุนนะคะ การไลฟ์จากมามี่โปโกะค่ะ ถ้าใครเป็นแม่ที่ให้ลูกกินนมแม่จากเต้าค่ะ พี่กัลเชื่อว่าประสบการณ์นี้ ต้องเคยประสบการณ์ ต้องเคยเจอค่ะ พี่กัลก็เคยเจอนะคะ แล้วก็มีเทคนิคมาบอกด้วยว่า เฮ้ย วันนี้เราจะรับมือยังไงถ้าลูกกัดหัวนม บางคนนี่พี่ว่าเจอเร็วนะ เจอ2เดือน ตอนพี่นี่พี่เจอตอนลูกประมาณ6เดือนที่ลูกกัดหัวนมเนาะ อันนี้เห็นคุณแม่บางท่านเข้ามาเม้นบอก เจอตั้ง2เดือน แล้วมีคุณแม่มาเม้นด้วยว่า โห หนูไม่รู้จะทำยังไงเลยค่ะพี่กัล หนูทนอย่างเดียวค่ะ ทนวนไป โอ้โห ทำไมแม่น่าสงสารขนาดนี้นะคะ วันนี้ก็เลยจะมาบอกถึง 10 วิธีรับมือค่ะ เมื่อลูกกัดหัวนมนะคะ ลองนำไปใช้กันดู และใครใช้วิธีไหนสำเร็จนะคะ ก็อย่าลืมมาแบ่งปันให้กับแม่ๆทางเพจด้วยนะคะ มีกัดนิดนึงนะคะ ช่วง 6-7 เดือนนะคะ พี่กัลเนี่ยก็กัดประมาณวัยนี้เลยนะคะ กัดหัวนม ลูกกัดหัวนมเนี่ยรู้สึกโอ้โห แล้วมันเจ็บ คือจะบอกว่า ใครบอกว่าคลอดลูกเนาะ มาเจอท่อน้ำนมตัน หรือว่าบีบนมตอนท่อน้ำนมตันเนี่ย ทุกคนจะบอกว่าเจ็บมากกว่าคลอดลูก พอผ่าน step นี้ไป พอลูกกัดหัวนมก็จะบอกว่า ลูกกัดหัวนมเนี่ยเจ็บมากเลย เจ็บยิ่งกว่าคลอดลูกอีก ก็มีคนบอกแบบนี้เหมือนกันนะคะ อ่ะ มาเริ่มกันเลยสำหรับ 10 วิธีแก้ปัญหาลูกกัดหัวนมนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ เมื่อลูกกัดหัวนมนะคะ สิ่งที่คุณแม่ต้องทำ นะคะ ก็คือว่าอย่า รีบดึงหัวนมออกทันที บางทีพอลูกกัดหัวนมปุ๊บ คุณแม่ก็จะแบบว่าฟึบ พยายามจะดึงออกแล้วกลายเป็นคูด แม่นึกออกไหม ฟันลูกหรือเหงือกลูกก็จะคูดไปกับหัวนมแม่แบบ พอลูกกัดหัวนมปุ๊บนะคะ แบบนี้ ปุ๊บ คุณแม่รีบดึงออกมันก็จะคูดนะคะ อันเนี้ยห้ามทำเพราะจะทำให้แผลเกิดแผลได้แล้วก็มันจะเจ็บมากขึ้น ต้องค่อยๆดึงออกนะคะ ยิ่งบางครั้งถ้าเราไปยิ่งดึงลูกก็จะยิ่งงับ เขากำลังแบบ อย่างแรงเลยนะคะ ข้อที่2ค่ะ เวลาที่ลูกกินนมนะคะ ให้เอานิ้วค่ะ ไปใกล้ๆเต้านมค่ะ เอาไปทำอะไรคะพี่กัล พอจังหวะที่ลูกใกล้จะกัด ลูกใกล้จะกัดนะคะ ให้เราสอดนิ้วเข้าไปในปากลูก เพื่อป้องกันและดึงหัวนมออก แต่ก่อนที่เราจะรู้จังหวะได้นี่เราต้องสังเกตก่อนว่าลูกเราเนี่ยมีพฤติกรรมการกัดแบบไหนนะคะ บางทีเนี่ยในเด็กที่ โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็มีแบบว่ากินนมอิ่มแล้วจะกัด คือเขาอิ่มแล้วก็กัด ตอนที่เขาหิวตั้งใจดูดเขาไม่กัดหรอกนะคะ เขาจะดูดจนอิ่ม แต่พอเริ่มแบบอิ่มแล้วจะหลับหรือว่า แบบเล่นก็จะเผลอกัดตอนนั้นให้เราเอานิ้วเตรียมพร้อมงัดนะคะ แต่อย่าไปงัดตรงฟันนะคะ เข้าไปในปากนี่นิ้วโดนกัดแทนนะคะ ให้งัดที่มุมปากเด็กนะคะ ข้อที่3ค่ะเมื่อลูกกัดแล้วให้คุณแม่ทำเป็นสะดุ้งค่ะนะคะ และ บอกกับลูกด้วยน้ำเสียงจริงจังนะคะว่าอย่ากัดแม่เจ็บนะคะอย่าไปยิ้มหรือว่าเล่นด้วยอย่าทำเป็นขำนะคะ เพราะว่าขำพูดไม่จริงจังลูกก็จะคิดว่าแม่เล่นด้วยนะคะก็จะทำการกัดอย่างเงี้ยทุกครั้งหรืออีกอย่างหนึ่งที่พี่กัล อยากจะบอกคือบางทีลูกกัดหัวนมแม่คนรอบข้างขำ คุณพ่อขำอุ้ยดีใจใหญ่คิดว่าเป็นเรื่องเล่นๆแต่จริงๆเราเจ็บมากต้องห้ามคนรอบข้างด้วยที่จะแบบไปเชียร์ไปชมเชยไปยิ้มอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเด็กเขาจะเรียนรู้อันไหนพฤติกรรมที่พ่อแม่ชอบอันไหนพฤติกรรมที่พ่อแม่ไม่ชอบถ้าเราไปแสดงออกหรือคนรอบข้างไปแสดงออกว่าชอบเนี่ยเขาจะทำต่อเนื่อง อันนี้เราจะแก้ปัญหาไม่ได้นะคะเราต้องพูดบอกคนรอบข้างไว้ห้ามทำแบบนี้ส่วนตัวเรานะคะพอลูกกัดปุ๊บเราก็ควรจะพูดด้วยน้ำเสียงจริงจังนะคะเพื่อให้รู้ว่าเราไม่พอใจนะคะเราต้องสะดุ้งแบบโอ๊ยอะไรอย่างเงี้ยให้แบบเจ็บนะคะ ข้อที่4ค่ะพอลูกกัดปุ๊บเอาลูกออกใช่ไหมคะให้เราปิดเสื้อค่ะปิดเสื้อใน ปิดเสื้อลงมาเพื่อปิด หยุดการให้นมนะคะ เพราะว่าจะได้รู้ว่าถ้าเขาทำแบบนี้แม่เก็บนมนะแม่ไม่ให้ดูดแล้วนะคะ เขาจะได้รู้ว่าเขาทำแบบนี้เขาไม่ได้ดูดเขาก็จะไม่ทำนะคะ พอปิดเสื้อเสร็จใช่ไหมคะวางลูกลงแล้วก็บอกเขาว่า แบบนี้ไม่ได้นะห้ามกัดหัวนมแม่แม่เจ็บรู้ไหม พูดน้ำเสียงจริงจัง แบบพูดย้ำๆหลายรอบนะคะ แล้วก็ลองทิ้งช่วงไว้พักหนึ่งเสร็จแล้วก็ไหนลองมาดูดใหม่ถ้าสมมติว่าเขายังไม่อิ่มเนาะเราก็เอามาเข้าเต้าใหม่แล้วดูว่าเขาทำอีกไหมถ้าเขายังทำอยู่แม่ให้ทำเหมือนเดิมวนลูปเดิมค่ะ เขาก็จะเรียนรู้นะคะเด็กบางคนเรียนรู้เร็วประมาณ 2-3 รอบเขาก็เลิกกัดนะคะที่คอมเมนต์ที่คุณแม่มาแชร์กันนะคะแล้วก็สำหรับพี่กัลเนี่ยก็ ประมาณ 2-3 ครั้งเหมือนกันที่รู้สึกว่าลูกทำกัดแล้วบอกอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ข้อที่5ค่ะถ้าลูกกัดหัวนมแรงมากแล้วไม่ยอมปล่อยปากดึงยังไงก็ไม่ปล่อยงัดปากเข้าไปแล้วก็ยังไม่ยอมปล่อยนะคะวิธีการค่ะมีคุณแม่มาแชร์เรื่องของการบีบจมูกอันนี้คือแบบมันดูแรงไปนิดนึง <laughs> ให้ทำโดยการนะคะ ให้เรานะคะดันศีรษะลูกนะคะ เข้าไป ใกล้เต้า ชิดเต้าเพื่อให้จมูกกดลงไปที่เต้านมค่ะ เขาจะเริ่มแบบอึดอัดอึดอัดหายใจไม่ออกสุดท้ายเขาจะคายปากเองค่ะอันนี้ไม่อันตรายนะคะเพราะว่าเด็กเขาจะไม่ปล่อยให้ตัวเองแบบ ขาดอากาศหายใจนะคะพอเราดันเข้าไปปุ๊บพอเริ่มแน่นจมูกเขาจะบิดดิ้นบิดไปบิดมาเขาก็จะอ้าปากปล่อยหัวนมเองอันนี้สำหรับวิธีการที่ถ้าเกิดว่าลูกกัดแรงมากทำยังไงก็ไม่ปล่อย แม่ร้องเจ็บก็แล้วสะดุ้งก็แล้วก็ไม่ปล่อยให้ใช้วิธีการนี้เรามาถึงครึ่งทางแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะได้มีเวลาตอบคำถามกันนะคะพิมพ์คำถามไว้ให้พี่กัลก่อนนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจให้พี่กัลนิดนึงนะคะ ข้อที่6ค่ะนะคะ เลือกเวลาให้นมลูกถ้าเป็นไปได้หลีกเลี่ยงช่วงเวลาที่ลูกชอบกัดหัวนม ดังนั้นสิ่งสำคัญมากคุณแม่ต้องสังเกตว่าลูกชอบกัดหัวนมเวลาไหนนะคะ ที่พี่กัลจะมาบอกนะจะมาให้คุณแม่บอกจะบอกคุณแม่เพื่อให้คุณแม่เนี่ย ไปสังเกตลูกละกันว่าลูกคุณแม่เป็นลักษณะแบบไหนกัดเวลาไหนนะคะหนึ่งคือกัดตอนอิ่มก็คือกินอิ่มนมฟีบและกัดหัวนมกำลังจะเล่นหัวนมแม่นะคะสองบางคนกัดตอนหิว ลูกเราอาจจะเป็นคนกัดตอนหิวนะคะ สามบางคนกัดตอนจะหลับตอนเคลิ้มหลับเริ่มกัด4ค่ะ บางคนกัดตอนน้ำนมพุ่ง นะคะเราก็ลองสังเกตดูกัดตอนอิ่มเนาะเมื่อกี้พี่กัลบอกแล้วถ้ากัดตอนอิ่มให้แม่เอาลูกออกก่อนที่จะกัดนะคะหรือนะคะเอานิ้วก้อยเอานิ้วไปไว้ใกล้ๆเต้านมแล้วก็ใส่ที่มุมปากลูกเตรียมพร้อมไว้ก่อนพอเขาเริ่มแบบจะกัดเราใส่ นะคะ กัดตอนจะนอนก็เหมือนกันทำลักษณะนี้ถ้าเกิดเขาดูจะเคิมๆนะคะและยังไม่ปล่อยเต้าให้เราทำอย่างนี้แต่ทางที่ดีคือให้ปล่อยเต้าก่อนนอนนะคะ ทีนี้กัดตอนน้ำนมพุ่ง เพราะว่าบางทีเขาจะเบรก น้ำนมพุ่งปุ๊บเขาเหมือนไม่พอใจเขาจะกัด นะคะอันนี้ก็จะแนะนำว่าให้ ใช้นะคะการบีบเต้านมบางส่วนถ้าเรารู้สึกว่านมเรากำลังจะพุ่งมันจะรู้สึกจี๊ดใช่ไหมคะแล้วก็หรือน้ำนมอีกข้างเนี่ย ไหลติ้งติ้งติ้งอย่างเงี้ยเฮ้ยนมจะพุ่งแล้วนมจะพุ่งแล้วเราเบรกความแรงของน้ำนมไว้ก่อนเลยก่อนที่เขาจะน้ำนมจะพุ่งไปใส่ในปากลูกแล้วลูกกัดหัวนมนะคะ ข้อที่7ค่ะกรณีลูกกัดหัวนมแม่ตอนที่น้ำนมไม่ไหลหรือน้ำนมแบบไหลช้า อันนี้นะคะเขาจะมีกัดแล้วก็ยืดด้วย นะคะจาก อันนี้คือพี่กัลเห็นคุณแม่มีประสบการณ์หลายท่านเลยบอกว่าบางทียืดด้วยคืองับแล้วก็ยืดอย่างเงี้ยค่ะโหทรมานมากนะคะอันนี้คุณแม่ก็ต้องพยายามกระตุ้นร่างกายตัวเองให้มีน้ำนมให้มากขึ้นนะคะหรือบางทีเนี่ยเป็นท่อน้ำนมตันลูกดูดไม่ค่อยออกเนี่ยก็จะมีพฤติกรรมเนี่ยกัดแล้วก็ยืดอย่างเงี้ยค่ะเนาะเราก็ต้องแก้ปัญหาเรื่องของท่อน้ำนมตันด้วยนะคะ8ค่ะถ้าลูกเริ่มกัดหัวนมนะคะก็อาจจะแสดงว่า มีฟันจะขึ้นหรือมีการคันเหงือก อันนี้ก็จะสังเกตว่าถ้าเกิดเป็นช่วงวัยประมาณ6เดือนเนาะคันเหงือกเนี่ยจะมีกัดหัวนมถ้าเกิดกัดในช่วงวัยนี้เนาะ อาจจะมีอาการนะคะน้ำลายไหลเยิ้มนะคะชอบดูดมือกัดผ้า ดูดไหล่แม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะลักษณะอาการฟันจะขึ้นนะคะถ้าเป็นแบบนี้คุณแม่อาจจะต้องเตรียมพวกยางกัดนะคะ ให้กับลูกเพื่อบรรเทาอาการปวดเหงือกปวดฟันนะคะแล้วก็ให้เขาได้แบบได้ใช้การกัดยางกัดพอมาดูดนมแม่เขาจะได้กัดลดน้อยลงนะคะ ข้อที่9ควรโอบกอดลูกจ้องตาลูกเวลาที่ดูดนมนะคะให้ความอบอุ่นกับเขานะคะ ถ้าลูกทำดีไม่กัดหัวนมนะคะก็ควรชมเชยลูกค่ะเขาจะได้มีความสุขแล้วก็รับรู้ได้นะคะ ข้อที่10ค่ะ ให้ลูกอมหัวนมให้ลึก ถ้าเราให้ลูกให้ลึกยังไงคะพี่กันนี่คือลึกตรงนี้ถึงรานนมถ้าลูกงับที่หัวนมเวลาที่เขากัดเขาก็จะกัดที่หัวนมซึ่งมันจะกัดสะดวก กัดแล้วเจ็บมากเพราะหัวนมเราเล็กเนาะแต่ถ้าเกิดกัดที่รานนมเนี่ยเขาจะกัดไม่สะดวกนะคะกัดปุ๊บนี่มันก็จะยังแบบไม่เจ็บเหมือนตอนที่กัดหัวนมนะคะ ดังนั้นต้องให้ลูกกินนมเข้าไปที่รานนมลึกๆซึ่งมันก็ต้องถูกอยู่แล้วมันเป็นวิธีการดูดนมที่ถูกวิธีนะคะ ครบ10ข้อแล้วนะคะที่เอามาฝากนะคะอยากจะบอกว่าการกัดหัวนมเป็นเรื่องปกตินะคะ ที่ให้นมลูกที่แม่ให้นมเนี่ยอาจจะต้องเจอเนาะซึ่งจะเกิดส่วนใหญ่จะเกิดช่วงวัย6เดือนนั่นแหละฟันจะขึ้นนะคะซึ่งถ้าลูกกัดหัวนมอย่างที่พี่กันบอกต้องพยายามแก้รับมืออย่างที่10ข้อที่พี่กันบอกนะคะเพราะว่าถ้าปล่อยทิ้งไว้เนี่ยบางคนเนี่ยมีปัญหาเป็นแผลที่หัวนมเรื้อรังที่พี่กันเจอนะคะคือมาด้วยแผลที่หัวนมเนี่ยเป็นประจำเพราะว่าลูกกัดหัวนมอันนี้ไม่ได้เลยนะคะเพราะว่าเวลาที่เป็นแผลที่หัวนมเนี่ยมันจะมีช่องเปิดใช่ไหมคะซึ่งช่องเปิดเนี่ยมันจะโอกาสเชื้อโรคเนี่ยจะเข้าไปที่เต้านมจนทำให้เกิดปัญหาเต้านมอักเสบได้ค่ะนะคะซึ่งแน่นอนมันก็ยิ่งทำให้เกิดปัญหามากขึ้นนะคะ อ๋อถ้ามีแผลจากการกัดนะคะตัวยาตัวน้ำนมทาได้ตัวยาทาหัวนมทาได้นะคะ วันนี้พี่กันนะคะและทีมงานต้องขอตัวไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ